สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ Ford Fiesta ห้า ประตูนะครับ คันนี้เป็นแฮชแบ็กนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากเลยนะครับ คันนี้ไม่เคยดมแก๊สเลย สภาพเนี่ยสวยชิบริบนางฟ้าเลยนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงนะครับ ซุ้มนะครับ ซุ้มโช้คเดิมๆนะครับ ด้านซ้าย น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ คานเดิมทุกจุดเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ คันนี้สมบูรณ์มากไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่มาดูซุ้มโช้คด้านขวานะครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงด้านขวานะครับ เดิมๆนะครับคันนี้ สภาพสมบูรณ์มาก สปอตไลท์อยู่ครบนะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ โลโก้อยู่ครบ บอดี้ได้สวยมากนะครับ ล้อแม็กสวยมากๆสีเต็มๆเงาๆเลยนะครับ ภายในนะครับคันนี้ใช้งานได้ครบนะครับ แผงประตูสวยๆนะครับ เบาะ เบาะทุกจุดเลยนะครับ คนขับคนนั่งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ไม่มีตำหนิเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ผ้าหลังคานะครับ เรารีวิวให้ดูทุกจุดเลยนะครับ เม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ เดิมทุกจุดทุกบานเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์ออโต้ ตัว เอส นะครับ คันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ รุ่นนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์แล้วนะครับ ยิ่งคันนี้นะครับ ผมทดสอบแล้วนะครับ เกียร์นุ่มมากนะครับ ปกติ เลขไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ลองเอาไปเช็คศูนย์ดูได้เลยนะครับ ของเราทำไมล์แท้นะครับ ไม่ไม่ปรับไมล์นะครับ ดูด้านหลังต่อนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เบาะหลังใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับคันนี้ วงกบประตูนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายกันนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีแตกลายงาหรือว่าไม่มีแตกเลยแม้แต่นิดเดียว ด้านท้ายก็ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เดิมทุกจุดน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับนะครับ ด้านหลังกว้างนะครับ สบายมากเลย วางของเก็บสัมภาระได้ได้สบายมากนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยมีการเจาะรูติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้ แฮชแบ็กนะครับรูปทรงก็จะสวยทันสมัยกว่ารุ่นซีดานนะครับ มากกว่ารุ่นสี่ประตู ลองดูแผงประตูกันต่อนะครับ อันนี้ก็คือด้านซ้ายหลังนะครับ เม็ดอาร์ควงกบประตูด้านซ้ายหลัง แผงประตูนะครับ บอดี้บางๆเดิมๆนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องพันห้าแล้วนะครับ ออปชั่นนะครับก็แอร์แบ็กคู่ ภายในสวยสมบูรณ์มากนะครับ ของแถมเพียบ พรมยังเป็นพรมของ ford อยู่เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับคันนี้ ระบบเกียร์ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้เม็ดอาร์ควงกบประตูด้านซ้ายหน้านะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ บอดี้บางๆ สวยๆ เดิมๆ ต่อภาษีถึงปี หกห้า นะครับ Ford Fiesta เครื่องพันห้าแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ สภาพนางฟ้าไม่เคยติดแก๊สนะครับ ราคาก็เอาไปแสนสี่หมื่นเก้าพันเท่านั้นนะครับ ถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดพร้อมรับประกันนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการเฉี่ยวชนพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ลูกค้าที่สนใจติดต่อมาได้เลยครับ สวัสดีครับ โปรโมชั่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จัดกันเต็มๆนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง คันนี้จอ แอล อี ดี ติดไม่ได้นะครับ มันเป็น built-in มา เราก็ให้แบตเตอรี่ใหม่ไป ให้น้ำมันเต็มถัง ต่อภาษีให้ถึงปี หกห้า นะครับ ลูกค้าเอาไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมเลยนะครับ